ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และนี่ก็คือวิหารหลวง ซึ่งก็เป็นไฮไลท์ที่สำคัญของที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดใหญ่จอมปราสาท อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครค่ะ วัดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นลานจอดรถที่ดูกว้างขวางมากๆเลยค่ะ วัดนี้อยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนเลยนะคะ แล้วก็มีซุ้มประตูวัดตั้งอยู่ทางริมฝั่งแม่น้ำทางนี้นะคะ ซึ่งก็บ่งบอกว่าบริเวณจุดนี้คือหน้าวัดนั่นเองค่ะ ซึ่งในสมัยก่อนบริเวณที่ถัดจากซุ้มประตูวัดนี้ออกไปนะคะ เป็นพื้นที่ดินที่เป็นชุมชนขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็มีตลาดริมน้ำ มีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันอย่างเนืองแน่นเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าชาวจีนที่เดินทางมาจากท้องทะเลอันไกลโพ้นนั่นเลย จึงเรียกชุมชนแห่งนี้ว่าบ้านท่าจีนนั่นเองค่ะ ปัจจุบันน้ำได้เซาะตลิ่งเข้ามาจนถึงบริเวณหน้าวัดนี้เลยนะคะ พื้นที่แห่งนี้ก็ถูกพังทลายลงไปในแม่น้ำจนหมดอย่างน่าเสียดายจริงๆเลยค่ะ ซุ้มประตูวัดนี้ดูต่ำมากๆเลยนะคะ อาจเป็นเพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้ถูกทับถมจนพื้นดินสูงขึ้นก็ได้ค่ะ ด้านหน้าเป็นท่าเรือน้ำลึกนะคะ ลึกขนาดที่เรือใหญ่สามารถจอดเทียบท่ากันได้เลยค่ะ เราไปดูศาลาท่าเรือกันบ้างดีกว่านะคะ ศาลานี้ดูเก่ามากๆเลยนะคะ น่าจะถูกสร้างมานานมากแล้ว คงมีไว้สำหรับให้ชาวบ้านมานั่งรอเรือกันค่ะ ไป เราเข้าไปดูในวัดกันบ้างดีกว่าค่ะ วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะ สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ในสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิหรือช่วงปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด จนถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ค่ะ ปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัดก็น่าจะมีอายุราวๆ สี่ร้อยห้าสิบสาม จนถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ปีเลยค่ะ แต่เดิมนะคะ ชาวบ้านจะเรียกวัดนี้ว่าวัดใหญ่ บ้างก็เรียกว่าวัดจอมปราสาท หรือบ้างก็เรียกว่าวัดใหญ่จอมปราสาทกันค่ะ คือแบบว่ามีชื่อเรียกกันหลายชื่อมากๆเลยค่ะ แต่พอมาถึงสมัยของรัชกาลที่ห้านะคะ พระองค์ท่านก็ทรงพระราชทานนามใหม่ว่าวัดใหญ่สาครบุรีค่ะ อีกทั้งยังได้ยกฐานะของวัดนี้ขึ้นมาเป็นพระอารามหลวงอีกด้วยล่ะค่ะ ชักอยากจะเห็นเร็วๆแล้วสิ งั้นเรารีบไปดูกันเลยดีกว่า ข้างหน้านี้เป็นซุ้มประตูทางเข้าของวิหารหลักนะคะ ระดับพื้นทางเข้าจะต่ำกว่าบริเวณที่เรายืนอยู่ในขณะนี้นะคะ และก็ตอนนี้ก็มีน้ำขังอยู่ เราขอเลี่ยงไปใช้อีกทางหนึ่งดีกว่าค่ะ ทางเดินร่มรื่นมากเลยนะคะ ถึงซุ้มทางเข้าแล้วค่ะ ซุ้มประตูดูเก่าๆแล้วก็ขลังมากๆเลยนะคะ ดูพื้นตรงนั้นสิคะ มันดูเก่ากว่าบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงเลยค่ะ แสดงให้เห็นว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่เก่าแน่ๆเลยค่ะ ด้านหน้านี้คืออุโบสถที่ยังมีการใช้งานอยู่นะคะ ลองดูด้านหน้าสิคะ มีมุกยื่นออกมาด้วย แล้วก็มีซุ้มประตูทางเข้าถึงสองบานด้วยกันเลย แถมยังมีช่อฟ้าใบละกา ที่ทำเป็นแบบปูนปั้นประดับด้วยกระจกอีกด้วยนะคะ ดูสวยมากๆเลยค่ะ ลองสังเกตรอบๆอุโบสถนะคะ จะมีซุ้มใบเสมาล้อมรอบทั้งแปดทิศเลย ซึ่งก็เป็นการแสดงถึงเขตพื้นที่ของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ ลองเข้าไปดูภายในอุโบสถกันบ้างดีกว่าค่ะ ภายในอุโบสถนะคะ ประดิษฐานพระพุทธรูปประทับนั่งปางมารวิชัย ซึ่งก็เป็นศิลปะแบบสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น สามารถขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือวิหารหลวง ซึ่งก็เป็นไฮไลท์ที่สำคัญของที่นี่ค่ะ ลองดูด้านหน้าของวิหารนะคะ จะมีร่องรอยของมุกยื่นออกมาค่ะ มีซุ้มประตูทางเข้าที่ทำเป็นซุ้มประตูทรงมณฑปประดับด้วยลวดลายปูนปั้น แล้วก็มีบันไดทางขึ้นทั้งสองข้างเลยค่ะ ตัวอาคารก่ออิฐถือปูนเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกฝั่งเดียวกับแม่น้ำเลยค่ะ สำหรับส่วนฐานนะคะ จะเป็นฐานบัวโค้งแอ่นคล้ายท้องเรือสำเภาเลยค่ะ ผนังฝั่งนี้นะคะ มีหน้าต่างถึงสามบานด้วยกันเลยค่ะ สังเกตบานตรงกลางนะคะ ถูกทำเป็นซุ้มทรงมงกุฎ ส่วนอีกสองบานที่เหลือนะคะ ถูกทำเป็นซุ้มหน้านางค่ะ ซึ่งซุ้มหน้าต่างทั้งสามบานนี้นะคะ ถูกประดับลวดลายปูนปั้นทั้งหมดเลยค่ะ ดูเสาต้นนั้นสิคะ มีการประดับปูนปั้นทำเป็นบัวหัวเสาลายบัวแวง และก็ลายกวยเชิงนะคะ ซึ่งยังหลงเหลือลวดลายให้กับคนรุ่นหลังได้ชื่นชมกันอีกด้วย เจดีย์นี้เป็นเจดีย์ทรงปรางค่ะ ลองดูที่ยอดเจดีย์สิคะ ดูเหมือนฝักข้าวโพดเลย ส่วนฐานของเจดีย์เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ มีซุ้มรอบสี่ด้าน คาดว่าน่าจะทำเป็นซุ้มหลอก เพราะว่าไม่ปรากฏการประดับตกแต่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปเดินชมอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าค่ะ สำหรับผนังด้านนี้นะคะ แต่เดิมถูกพังทลายลงมาหมดเลยค่ะ แต่ก็ได้มีการบูรณะผนังด้านนี้ขึ้นมาใหม่ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เสียงเจ้าถิ่นค่ะกำลังเห่าต้อนรับพวกเรา เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูภายในวิหารกันนะคะ ว้าว ข้างหน้านี้เป็นฐานอาสนะที่ก่ออิฐถือปูนขนาดใหญ่อยู่กลางวิหารเลยนะคะ สันนิษฐานว่าเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปค่ะ ด้านในสุดของผนังวิหารจะสังเกตเห็นว่ามีฐานชุกชีอยู่นะคะ สันนิษฐานว่าใช้ประดิษฐานพระประธานที่เป็นพระพุทธรูปประทับยืนค่ะ ที่นี่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปัจจุบันนี้ที่นี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสมุทรสาครเลยค่ะ และก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ TripZaa ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งถัดไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดใหญ่จอมปราสาท อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครค่ะ เราเจอเจ้าถิ่นด้วยนะคะ ขอเข้าไปทักทายสักหน่อยค่ะ สวัสดีน้องหมา อ้าว มีพวกนี่หว่า ขอถอยไปตั้งหลักก่อน เดี๋ยวโดนลุม